สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัวอีกหนึ่งคันเลยคันที่อยู่ข้างหน้าของพินนี่เลยนะคะ สีขาวมุกนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะคันนี้เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้เลยลูกค้าที่มีรายได้ประมาณ สองหมื่น อ่ะขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะใครมองหารถครอบครัวอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะสนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi ขับสอง ปี สองพันสิบแปด จดปลายปี สองพันสิบเก้า คันนี้สีขาวมุกป้ายแดงอยู่ประมาณล้านห้านะ มือสองขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้ ออกรถศูนย์บาทได้ ได้เป็นสีขาวมุกคันนี้ นานๆทีจะเข้ามาใครสนใจอย่าลืมนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดบันทึกกันนี้ไว้เลย โทรมาเข้ามาหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ด้านล่าง แล้วก็เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลย กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นโครเมียมใหญ่ๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่ศูนย์เก้าสาม ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้แน่นอนนะคะ ยางตัวนี้นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นี่เลย แม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ มีราวบันไดมาพร้อมเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้ มือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกมือจับแบบโครเมียมตัดขอบด้วยลวดลายไม้สวยงาม กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ภายในของเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อต สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสีสวยแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าใครมองหารถครอบครัวคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ มีระบบกันลื่นมาให้ด้วยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้อีกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ คันนี้เขาจะได้ปุ่ม push start มาให้แล้วนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะ สำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กว่าโลได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำคันนี้สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้า กล้องหน้าหลังมีให้พร้อมเลยจอทัชสกรีน นะคะคันนี้มี navi ให้ด้วยนะ คุณลูกค้าเนเขาเรียกว่า navigator นะคะ มีระบบนำทางให้ดูอีกด้วยแอร์ออโต้แล้วก็คันนี้ได้มีได้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ มาพร้อมกับ กล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มีช่องใส่ของด้านบนมาให้คู่มือต่างๆ อยู่ตรงด้านล่างมาพร้อมเลย ใครมองหา นะคะ ใครมองหา ตัวนี้อยู่นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ ไม่ใช่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะสำหรับโฉมนี้นะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ อยากนะคะ อยากให้เข้ามาดูรถกันที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนี่เลยนะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำนะคะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้อีกด้วยนะคะ ยังไม่พอนะเขามี ที่พิงแขนมาให้ใส่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อม แล้วก็มาพร้อมกับจอกลางให้อีกด้วยนะคะ จอกลางตัวนี้ให้มาให้นะคะ ฟังก์ชันออปชั่นฟังก์ชันออปชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มเลย กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้พร้อมนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่แบบยอดนิยมแล้วก็ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของเรานะคะ แล้วก็สามารถ พับเบาะลงมาได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า กดปุ่มนี้นะคะ กดปุ่มนี้ขึ้นแล้วก็หรือ ดึงปุ่มนี้นะคะ ก็สามารถพับเบาะลงมาได้เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงาม กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งของเราจะมีทั้ง Fortuner Mu-X Innova Avanza ก็คือมีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเยอะนะคะ มาดูกันต่อเลยยางคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นี่ แม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้อีกด้วยนะคะ สีขาวมุกสีสวยมาให้กับคุณลูกค้า ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่าง ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ตัวไล่ฟ้ามาพร้อม ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ทะเบียน สี่ศูนย์เก้าสาม นะคะสำหรับ Mu-X คันนี้ ในส่วนของผู้โดยสารของเขาเนี่ย ก็คือสามารถนั่งได้ข้างหลังอีกสองคน แล้วก็หรือสามารถพับเบาะลงไปได้นะ ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำมาเช่นเดียวกันริ้วรอยต่างๆ เก็บงานให้หมดแล้ว ชุดไฟท้ายของแท้ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ตัวน้ำสีเดียวกับตัวรถฝั่งนี้ก็เช่นก็เช่นเดียวกัน ตัวน้ำสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ชุดไฟท้ายของแท้นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูรอบๆตัวรถกันนะคะ มาดูยางอีกฝั่งหนึ่ง ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ มีราวบันไดมาให้พร้อม ติดฟิล์มรอบคันมาให้เราด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะ คือกว้างขวางแน่นอนนะสำหรับคันนี้ ใครมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง พาครอบครัวไปเที่ยวช่วงนี้ อยากได้รถครอบครัวนะคะ ออปชั่นครบ มีจอกลางมาให้นะคะ มีเนวิเครื่องพันสามผ่อนผ่อนถูกๆ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสามนะคะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้นะคะ แนะนำไปคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดต่อพิงเพชรยนต์เท่านั้น ใครสนใจรถกระบะให้คิดถึงพิงเพชรยนต์เลยนะ ให้คิดถึงพิงเพชรยนต์เท่านั้นเลยนะ บอกเลยว่ารถครอบครัวของเรามีให้เลือกเยอะนะคะ แนะนำนี่เลย Isuzu Mu-X คันนี้อีกหนึ่งคัน เครื่อง สามพัน มีเนวิขับสอง ปี สิบสามจุดสิบเก้า เอ่อ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะสำหรับคันนี้นะ สีขาวมุกสวยๆหายากด้วยนะ พิงอาจจะขายรถครอบครัวรถสวยๆให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะ คุณลูกค้าดูในช่อง YouTube ของพิงได้เลยนะ แล้วก็สนใจคันไหนก็แคปหน้าจอมาหาพิงได้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันต่อเลย มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่แผ่นเพจเช็คได้เลยนะคะ จากศูนย์โตต้าชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมนะคะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถคานเดิม จุดแต้มสีแผ่นกันร้อน รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ นี่นี่มาดูนี่ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ มีการเช็คของเหลวให้เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เช็คแบตเตอรี่ เช็คไฟ เช็คแอร์นะคะ พัดลม นะคะ เช็คให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ใครสนใจ Isuzu Mu-X ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ เครื่อง สามพัน มีเนวิขับ สอง สีขาวมุกเลขไมล์ประมาณแสนต้นๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้นะคะ ผ่อน หมื่นสามพัน ลูกค้าที่มีรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องขอคนกู้ร่วมนะคะ ลูกค้ารายได้ไม่ถึงขอคนกู้ร่วม หนึ่งคนนะคะ ขอเชื่อมสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ สามีภรรยานะคะ พ่อแม่พี่น้องสามารถกู้ร่วมกันได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจคันนี้โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงไว้เลยนะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ